วันนี้พบกันกับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมใหม่ของโลก สีดำคันนี้ สี่ ประตูพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งมาครบจัดเต็มนะฮะถูกใจวัยรุ่นวัยโจวัยทำงานได้หมดนะครับ กับเถิกเทิง Used Car
Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja kamu, emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan so cantik. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku. Hei sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja kamu, emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen ber.
กับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว L D A ตัวต่ำจัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเถิกเทิง Used Car ซื้อง่ายออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะฮะ จองเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาททำสัญญาให้ฟรีทั่วประเทศ เมื่อรถอนุมัติจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณกับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ ประตูคันนี้นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไม่ใช้มาน้อยมากเลย หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง กับเถิกเทิง Used Car ติ๊กติ๊กติ๊ก